เข้าสู่ตอนที่สิบสี่ค่ะ ในวันรุ่งขึ้นเฮอร์ไมโอนี่ก็เงียบเฉยและทำหน้าบึ้งตึง ส่วนรอนก็ดูสงบเสงี่ยมเจียมตัวมากขึ้น เมื่ออยู่ต่อหน้าเฮอร์ไมโอนี่ แต่ถ้ารอนได้อยู่กับแฮร์รี่แค่สองคน รอนก็จะดูร่าเริงผิดปกติมากเลยทีเดียว หลังจากที่ได้ทำลายฮอครักซ์ไปอีกหนึ่งอัน พวกเขาก็มีกำลังใจมากขึ้น และรอนก็เชื่อว่าต้องมีใครสักคนหนึ่งคอยช่วยเหลือพวกเขาอยู่แฮร์รี่และรอนเดินหนีออกมาจากเฮอร์ไมโอนี่ ซึ่งพวกเขาก็อ้างว่าจะออกไปตามหาลูกแบล็คเบอร์รี่ ซึ่งก็ไม่มีอยู่จริง และทั้งสองคนก็แลกเปลี่ยนข้อมูลว่าพวกเขาไปเจออะไรกันมาบ้าง รอนบอกว่าชื่อของคนที่คุณก็รู้ว่าใคร ถูกเสกคำแช่งเอาไว้ หากมีใครเรียกชื่อของเขา คาถาป้องกันทุกอย่างจะหมดฤทธิ์ไปเลย พวกนั้นก็จะตามหาตัวคนพูดเจอและนั่นก็เป็นสาเหตุว่าทำไมพวกนั้นถึงตามหาเราเจอที่ถนนท็อตนัมคอร์ต คนที่จะกล้าเรียกชื่อของคนที่คุณก็รู้ว่าใครได้ มีแต่คนที่ต่อต้านเขาทั้งนั้น พวกนั้นเลยเสกคำนี้เป็นคำต้องห้าม และพวกนั้นก็เกือบจะจับคิงส์ลีย์ได้ด้วยวิธีนี้ แต่ว่าคิงส์ลีย์ก็หนีออกมาได้ซะก่อน รอนสงสัยว่าคิงส์ลีย์อาจจะเป็นคนส่งกวางตัวนั้นมาหรือเปล่า แต่แฮร์รี่ก็บอกว่าผู้พิทักษ์ของคิงส์ลีย์เป็นแมวและรอนก็ออกความเห็นต่อว่า หรืออาจจะเป็นดัมเบิลดอร์ แฮร์รี่ถึงกับจ้องหน้ารอนและเตือนสติว่าดัมเบิลดอร์ตายไปแล้วนะ และผู้พิทักษ์ของดัมเบิลดอร์ก็เป็นนกฟีนิกซ์ ถ้าดัมเบิลดอร์ยังอยู่จริงๆ เขาก็ต้องเผยตัวสิ ทำไมไม่เอาดาบมาให้เราดีๆล่ะ รอนบอกต่อว่าดัมเบิลดอร์คงจะมีเหตุผล เหมือนกันที่ดัมเบิลดอร์ให้ลูกสนิชกับแฮร์รี่ ให้นิทานเด็กกับเฮอร์ไมโอนี่รอนเคยคิดว่าดัมเบิลดอร์ทำเรื่องให้มันยุ่งยาก แต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าทำไมดัมเบิลดอร์ถึงให้ดีลูมิเนเตอร์กับเขา เพราะดัมเบิลดอร์รู้ว่าเขาจะทิ้งแฮร์รี่และเฮอร์ไมโอนี่ และแฮร์รี่ก็แก้คำพูดของรอนไปว่าไม่ใช่หรอก เป็นเพราะว่าดัมเบิลดอร์รู้ต่างหากว่ารอนอยากจะกลับมา ในตอนนั้นแฮร์รี่ลองใช้ไม้กายสิทธิ์ที่รอนให้มาเสกขยายขนาดของแมงมุมที่เกาะอยู่ในพุ่มไม้ แต่มันก็มีขนาดใหญ่ขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง พอเขาลองเสกให้มันลดขนาดลง มันก็แทบจะไม่ขยับเลย ไม้กายสิทธิ์อันนี้มีพลังน้อยมาก เมื่อเทียบกับไม้ขนนกฟีนิกซ์อันเก่าของแฮร์รี่ และเสียงของเฮอร์ไมโอนี่ก็ดังขึ้นมาว่า เธอจะต้องฝึกใช้ไม้บ่อยๆ ดูเหมือนว่าเฮอร์ไมโอนี่จะเชื่อว่าไม้อันไหนๆก็ไม่ต่างกัน แต่สำหรับแฮร์รี่ เขาคิดว่าเฮอร์ไมโอนี่ยังคงรู้สึกผิดที่ทำไม้กายสิทธิ์ของเขาหักในตอนเย็นรอนหยิบวิทยุไม้เครื่องหนึ่งออกมา รอนบอกว่ามีรายการหนึ่งที่รายงานข่าวเรื่องจริงทุกอย่าง แต่มันออกอากาศทุกวันไม่ได้ เพราะว่าคนจัดต้องคอยย้ายหนีตลอด และต้องใช้รหัสผ่านถึงจะหาคลื่นนี้เจอ แต่ครั้งล่าสุดเขาไม่ได้ฟังก็เลยไม่รู้ว่ารหัสผ่านคืออะไร หลังจากนั้นรอนก็เอาแต่เคาะไม้กายสิทธิ์ไปบนวิทยุ และเดารหัสผ่านไปเรื่อยๆ เฮอร์ไมโอนี่เดินไปหาแฮร์รี่และบอกว่าเธออยากจะไปหาเซโนฟิเลียส เลิฟกูด เธออยากจะถามเขาเรื่องสัญลักษณ์ที่อยู่ในหนังสือนิทานของบีเดลยอดกวี และเธอก็ให้แฮร์รี่ดูสำเนาจดหมายในหนังสือของริต้าสกิตเตอร์ ซึ่งเป็นจดหมายที่ดัมเบิลดอร์เขียนหากรินเดลวัล แฮร์รี่สังเกตเห็นตรงลายเซ็นของดัมเบิลดอร์ที่เขียนไว้ว่าอัลบัส ตัวอักษรตัวแรกเป็นตัว เอ ซึ่งถูกเขียนเป็นสัญลักษณ์สามเหลี่ยม แบบเดียวกันกับที่เขียนไว้บนหนังสือนิทานของบีเดลยอดกวี เฮอร์ไมโอนี่บอกว่าพวกเราเริ่มเจอสัญลักษณ์นี้บ่อยขึ้นเรื่อยๆ วิกเตอร์ครัมบอกว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของกรินเดลวัล แต่ว่าหลุมศพที่กอดริกส์ฮอลโลมันระบุวันที่ซึ่งเป็นช่วงเวลาก่อนที่กรินเดลวัลจะเกิดซะอีก มันจะต้องมีอะไรสำคัญแน่ๆ และดัมเบิลดอร์ก็ทิ้งหนังสือนิทานเอาไว้ เขาอาจจะอยากให้เราเจอตรานี้ก็ได้ รอนเองก็สนับสนุนเฮอร์ไมโอนี่เช่นกัน เพราะว่าหนังสือนิทานนั่นอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ก็ได้ เหมือนกับดิลูมิเนเตอร์ที่ดัมเบิลดอร์ให้เขามา และอีกอย่างหนึ่งพวกเลิฟกูดอยู่ข้างแฮร์รี่ คงไม่มีเหตุการณ์เหมือนที่กอดริกส์ฮอลโลหรอก และรอนก็บอกให้พวกเขาทั้งสามคนโหวตว่าใครอยากจะไปหาเซโนฟิเลียสบ้าง รอนรีบชูมือคนแรก และเฮอร์ไมโอนี่ก็ยกมือตาม หลังจากที่เฮอร์ไมโอนี่เดินกลับไปที่เตียงแล้ว แฮร์รี่ก็พึมพำว่ารอน เรื่องที่รอนเห็นด้วยกับเฮอร์ไมโอนี่ เป็นเพราะว่ารอนอยากจะคืนดีกับเธอ และรอนก็ตอบว่าทุกอย่างยุติธรรมเสมอในความรักและสงคราม และเขาก็บอกให้แฮร์รี่ร่าเริงหน่อย เพราะนี่มันวันหยุดคริสต์มาส ลูน่าจะต้องอยู่ที่บ้านแน่ๆ เช้าวันรุ่งขึ้นทั้งสามคนก็หายตัวไปที่ไหล่เขา ซึ่งใกล้หมู่บ้านอัลเตอรีเซนแคชโพมาก ทั้งสามคนได้แต่มองบ้านโพรงกระต่ายอยู่ห่างๆ รอนบอกว่าเขารู้สึกแปลกมากที่อยู่ใกล้แค่นี้ แต่ไม่เข้าไปเยี่ยม เฮอร์ไมโอนี่ก็เลยสวนกลับไปว่ารอนเพิ่งกลับไปบ้านมาเองนะ แต่รอนก็บอกว่าเขาไม่ได้กลับบ้าน เขาไปที่กระท่อมเปลือกหอย บ้านของบิลกับเฟลอร์ต่างหาก พอบิลรู้ว่าเขาทิ้งแฮร์รี่และเฮอร์ไมโอนี่มา บิลก็ไม่พอใจเลย และไม่มีคนอื่นในครอบครัวรู้ว่าเขาไปอยู่กับบิล ทั้งสามคนยังคงเดินทางกันต่อไปเพื่อหาบ้านของครอบครัวเลิฟกูด ในที่สุดพวกเขาก็เจอบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนเรือหมากรุก พวกเขาเดินเข้าไปในรั้วและเดินผ่านต้นไม้แปลกๆหลายอย่าง มีต้นหนึ่งที่ผลคล้ายหัวผักกาดสีแดง ซึ่งลูน่าเคยเอาไปใส่เป็นต่างหูด้วย พวกเขาถอดผ้าคลุมล่องหนออกและเคาะประตู ผ่านไปไม่กี่วินาทีประตูก็เปิดออก ผมสีขาวของเซโนฟิเลียสดูยุ่งเหยิง และเขาก็ถามว่าพวกเธอเป็นใคร ต้องการอะไร แฮร์รี่ก็เลยแนะนำตัวไปว่าเขาคือแฮร์รี่พอตเตอร์ขอเข้าไปข้างในได้ไหม แต่ว่าเซโนฟิเลียสกลับปฏิเสธ แฮร์รี่รู้สึกผิดหวังมาก แต่ก็ยังยืนยันที่จะเข้าไปด้านใน สุดท้ายเซโนฟิเลียสก็ให้พวกเขาเข้ามา พวกเขาเดินเข้ามาในห้องครัวที่ดูแปลกตามาก ห้องนี้เป็นทรงกลม มีภาพวาดรูปดอกไม้ นก แมลง ซึ่งเป็นฝีมือของลูน่าติดไว้บนผนัง และตรงกลางห้องก็มีบันไดเวียนทอดไปสู่ชั้นบน เซโนฟิเลียสพาพวกเขาขึ้นมาที่ชั้นสอง บนนั้นมีแท่นพิมพ์ไม้ที่กำลังพิมพ์นิตยสารเดอะควิบเลอร์ เซโนฟิเลียสเดินไปที่เครื่องพิมพ์ และเอาผ้าคลุมโต๊ะคลุมไปที่เครื่องพิมพ์ เฮอร์ไมโอนี่ชี้ไปที่เขาสัตว์ที่ติดอยู่ที่ข้างฝา และถามเซโนฟิเลียสว่านี่คืออะไร เซโนฟิเลียสตอบว่ามันคือเขาของสนอแคคเขาย่นไง และเฮอร์ไมโอนี่ก็เถียงกลับว่ามันคือเขาของอีรัมเพนต่างหาก มันอันตรายมากถ้าเอาไว้ในบ้านแบบนี้ ถ้าแตะต้องมันนิดเดียว มันอาจจะระเบิดได้เลย แต่เซโนฟิเลียสก็ไม่สนใจค่ะ เขาหันไปถามแฮร์รี่ว่ามาที่นี่ทำไม แฮร์รี่ตอบไปว่าเขาต้องการความช่วยเหลือ เซโนฟิเลียสดูท่าทางหวาดกลัวและพูดว่าช่วยเหลือแฮร์รี่พอตเตอร์เป็นเรื่องที่อันตราย รอนก็เลยว่าเซโนฟิเลียสกลับไปว่าคุณเป็นคนบอกเองในหนังสือของคุณนะ ว่าเป็นหน้าที่ที่พวกเราต้องช่วยเหลือแฮร์รี่พอตเตอร์ คุณบอกให้คนอื่นทำ แต่คุณกลับจะปฏิเสธ ในตอนนั้นแฮร์รี่สัมผัสได้เลยค่ะว่าเซโนฟิเลียสกำลังต่อสู้กับความเจ็บปวดที่อยู่ข้างใน จู่ๆเฮอร์ไมโอนี่ก็ถามขึ้นมาว่าลูน่าไปไหน เซโนฟิเลียสบอกว่าลูน่าไปจับตัวพลิมปี้น้ำจืดอยู่ เดี๋ยวเขาจะไปตามให้นะ และหลังจากนั้นเขาจะกลับมาช่วยแฮร์รี่ และเซโนฟิเลียสก็เดินหายลงบันไดไป รอนพูดตามหลังเขาไปว่าตาแก่ตาขาว ลูน่ากล้ากว่าเขาสักสิบเท่าได้ ซึ่งเฮอร์ไมโอนี่เองก็เห็นด้วยกับรอนค่ะ แต่แฮร์รี่ก็พอจะเข้าใจได้ว่าเซโนฟิเลียสอาจจะกลัว ถ้าพวกผู้เสพความตายรู้ว่าแฮร์รี่มาที่นี่ พวกเขาสังเกตเห็นรูปปั้นแม่มดครึ่งตัวตั้งอยู่ และบนศีรษะก็ประดับด้วยของแปลกๆ อันนึงมีแตรสีทองโค้งออกมาทั้งสองข้าง ส่วนอีกอันนึงเป็นเส้นหนังมีปีกสีน้ำเงินติดอยู่ และอีกอันนึงก็เป็นเส้นหนังคาดรอบหน้าผาก และมีหัวผักกาดสีส้มติดอยู่ ไม่นานหลังจากนั้นเซโนฟิเลียสก็กลับมาพร้อมกับถาดน้ำชา และเขาก็บอกกับทั้งสามคนว่านั่นเป็นงานประดิษฐ์ชิ้นโปรดของเขาเลย ถอดแบบมาจากศีรษะของโรเวนาเรเวนคลอ และเซโนฟิเลียสก็ชี้ไปที่แตรสีทองและบอกว่านี่คือการลักน้ำของแร็กซ์เฟิร์ดช่วยไล่สิ่งรบกวนสำหรับคนที่กำลังใช้ความคิด ส่วนสายคาดที่มีปีกมันคือปีกของบิลลี่วิกเพื่อยกระดับความคิดให้สูงขึ้น ส่วนหัวผักกาดคือลูกพลัมบังคับทิศทาง ช่วยเพิ่มความสามารถในการยอมรับความแปลกประหลาด และเซโนฟิเลียสก็ให้ทั้งสามคนดื่มน้ำประสานของรากเกิร์ดี้ที่เขาทำขึ้นมาเอง และบอกว่าลูน่ากำลังจะกลับมา และแฮร์รี่อยากจะให้เขาช่วยเรื่องอะไรล่ะ แฮร์รี่บอกไปว่าเกี่ยวกับสัญลักษณ์ที่เซโนฟิเลียสใส่ในงานแต่งงานของบิลกับเฟลอร์ เขาอยากรู้ว่ามันหมายถึงอะไร และเซโนฟิเลียสก็ถามกลับว่า พวกเธอพูดถึงเครื่องรางยมทูตใช่ไหม ทั้งสามคนงงว่าเครื่องรางยมทูตคืออะไร เซโนฟิเลียสอธิบายว่าพ่อมดน้อยคนที่จะรู้เรื่องนี้ โดยเฉพาะเจ้าหนุ่มหัวทึบที่งานแต่งมาว่าเขาว่าใส่สัญลักษณ์ของพ่อมดสารมืด โง่เง่าจริงๆเลย เครื่องรางยมทูตไม่ได้เกี่ยวข้องกับศาสตร์มืดเลยสักนิดนึง เรื่องทั้งหมดมันเริ่มต้นจากนิทานสามพี่น้อง และเฮอร์ไมโอนี่ก็หยิบหนังสือนิทานของบิดเดิลยอดกวีออกมาจากกระเป๋า สโนฟิเลียสบอกให้เธออ่านมันดังๆ เฮอร์ไมโอนี่เริ่มต้นอ่านว่า กาลครั้งหนึ่งมีพี่น้องผู้ชายสามคนเดินทางไปในทางเปลี่ยวยามเย็น ทั้งสามพี่น้องเดินทางมาถึงแม่น้ำที่ลึกมาก ทั้งสามเคยเรียนเวทมนต์มาจนเชี่ยวชาญ เลยโบกไม้เกียร์สิทธิ์และเสกสะพานข้ามแม่น้ำไป แต่เมื่อมาถึงกลางสะพาน ยมทูตก็ปรากฏตัวขึ้น ยมทูตโกรธมากที่ไม่ได้เหยื่อรายใหม่ เพราะโดยปกติแล้วคนที่ผ่านมาที่นี่จะจมน้ำตาย ยมทูตเป็นคนเจ้าเล่ห์ก็เลยแกล้งแสดงความยินดีกับสามพี่น้อง และจะมอบรางวัลให้ พี่ชายคนโตเป็นคนชอบการต่อสู้ เขาจึงขอรางวัลเป็นไม้เกียรสิทธิ์ที่ไม่มีไม้ใดในโลกเอาชนะได้ ยมทูตก็เลยหักกิ่งไม้ของต้นเอลเดอร์ที่อยู่ริมตลิ่ง มาทำไม้เกียรสิทธิ์ให้พี่ชายคนโต พี่ชายคนรองเป็นคนหยิ่งยโส และอยากทำให้ยมทูตอับอายขายหน้าก็เลยขอรางวัลเป็นอำนาจที่สามารถเรียกคนที่ตายไปแล้วให้กลับคืนมาได้ ยมทูตก็หยิบหินก้อนหนึ่งขึ้นมาแล้วบอกว่า หินนี้จะทำให้คนที่ตายไปแล้วกลับมาได้ ส่วนน้องคนสุดท้องซึ่งเป็นคนที่ถ่อมตัวที่สุดและฉลาดที่สุด เขาไม่เชื่อใจยมทูตเลย จึงขออะไรก็ได้ที่ทำให้ยมทูตติดตามเขาไม่ได้ ยมทูตก็เลยมอบผ้าคลุมล่องหนของตัวเองให้อย่างไม่พอใจแฮร์รี่แทรกถามขึ้นมาว่ายมทูตมีผ้าคลุมล่องหนด้วยหรอ และรอนก็ตอบว่ามีสิ จะได้ย่องไปหาใครได้ง่ายๆ จะให้เขากระพือปีกบินหรือไง เฮอร์ไมโอนี่ก็เล่าต่อว่ายมทูตปล่อยให้สามพี่น้องเดินทางต่อไป หลังจากนั้นทั้งสามคนก็แยกย้ายไปตามเส้นทางของตัวเอง พี่ชายคนโตเดินทางต่อไปยังหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกล เพื่อไปท้าประลองกับพ่อมดที่เขาเคยมีเรื่องด้วยในตอนนี้เขามีไม้เกียร์สิทธิ์เอลเดอร์เป็นอาวุธ เขาจึงชนะการประลองได้อย่างง่ายดาย และปล่อยให้ศัตรูนอนตายอยู่บนพื้น หลังจากนั้นเขาก็โอ้อวดเรื่องไม้เกียร์สิทธิ์ของเขาที่ไม่มีวันแพ้ ในคืนนั้นมีพ่อมดคนหนึ่งแอบเข้าไปในห้องนอนของพี่ชายคนโตซึ่งหลับอยู่ พ่อมดคนนั้นได้ฆ่าพี่ชายคนโตและขโมยไม้เกียร์สิทธิ์ไป สุดท้ายยมทูตก็ได้พี่ชายคนโตไปครอบครอง ส่วนพี่ชายคนที่สองเดินทางกลับมาบ้าน เขาหยิบก้อนหินที่ยมทูตให้ และหมุนมันสามครั้ง และเขาก็เห็นวิญญาณของผู้หญิงที่เขาอยากจะแต่งงานด้วย แต่ว่าเธอกลับตายไปซะก่อน แต่ว่าเธอไม่เหมือนเดิม เธอดูเศร้าและดูห่างเหิน แม้ว่าเธอจะกลับมาในโลกมนุษย์ แต่เธอก็ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ พี่ชายคนที่สองเสียใจมาก และฆ่าตัวตายเพื่อที่จะได้ไปอยู่กับคนที่เขารัก และยมทูตก็ได้พี่ชายคนที่สองไปครอบครอง น้องชายคนสุดท้องได้ซ่อนตัวใต้ผ้าคลุมล่องหน ยมทูตตามหาเขานานแค่ไหนก็ไม่พบ เมื่อน้องชายคนสุดท้องแก่ชรา เขาก็มอบผ้าคลุมล่องหนนี้ให้กับลูกชาย และต้อนรับยมทูตเหมือนเพื่อนเก่า และยินดีที่จะเดินทางไปกับยมทูตอย่างผู้เสมอกัน เฮอร์ไมโอนี่อ่านจบแต่ก็ยังงงอยู่ว่าเรื่องราวนี้มันเกี่ยวข้องกับสัญลักษณ์นี้ยังไง เซโนฟิเลียสก็เลยวาดมาลงกระดาษ เขาขีดเส้นตรงกลางเส้นหนึ่งแล้วบอกว่านี่คือไม้เกยสิทธิ์เอลเดอร์ และเขาก็วาดวงกลมทับลงไปบนเส้นกลางเส้นแรก และบอกว่านี่คือหินชุบวิญญาณ และเขาก็วาดรูปสามเหลี่ยมทับลงไป และบอกว่านี่คือผ้าคลุมล่องหน นิทานนี้ไม่มีคำว่าเครื่องรางยมทูตก็จริง แต่นั่นเป็นนิทานสำหรับเด็ก แต่คนที่รู้เรื่องนี้จะเข้าใจดีว่าสามอย่างนี้จะทำให้ผู้ครอบครองกลายเป็นนายแห่งยมทูต เฮอร์ไมโอนี่ถามเซโนฟิเลียสว่าของพวกนี้มีจริงๆหรอ แล้วคุณก็เชื่อเรื่องพวกนี้เนี่ยนะ เซโนฟิเลียสบอกว่าเขาเชื่อ และลูน่าก็เคยเล่าเรื่องของเฮอร์ไมโอนี่ให้เขาฟังด้วย เขาคิดว่าเฮอร์ไมโอนี่ไม่ใช่คนฉลาด แต่เป็นคนใจแคบ ผ้าคลุมล่องหนนี้มันไม่ใช่ผ้าคลุมที่เสกด้วยคาถาพลางตา แต่มันทำให้เราล่องหนได้จริงๆ พวกเธอไม่เคยเห็นของพวกนี้หรอก คนที่จะได้มันมาต้องรวยมหาศาลเลย ส่วนหินชุบวิญญาณก็มีอยู่จริง และเขาก็ท้าเฮอร์ไมโอนี่ว่าลองพิสูจน์มาสิ ถ้าหากมันไม่มีจริง และไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์ก็มีหลักฐานเยอะแยะเลย การที่เราจะครอบครองมันได้ เราจะต้องยึดมันมาจากเจ้าของเดิม เส้นทางของไม้เอลเดอร์ปรากฏอยู่ในประวัติศาสตร์ผู้วิเศษ เพราะพ่อมดหลายคนตาย เพราะแย่งชิงไม้กันเอง แต่การเดินทางของไม้เอลเดอร์นั้นมันก็เลือนลาง ไม่มีใครรู้ว่าใครได้ไม้กายสิทธิ์ไป และเฮอร์ไมโอนี่ก็ถามต่อว่า ตระกูลเพเวเรลเกี่ยวข้องกับเครื่องรางยมทูตไหม เธอเห็นเครื่องรางนี้บนหลุมศพของอิกโนตัสเพเวเรล เซโนฟิเลียสตอบว่าแท้จริงแล้ว พี่น้องตระกูลเพเวเรลก็คือเรื่องราวของนิทานสามพี่น้อง แอนติโอก แคดมัส และอิกโนตัส เคยเป็นเจ้าของเครื่องรางทั้งสามชิ้น และสโนฟิเลียสก็ชวนทั้งสามคนอยู่ทานอาหารเย็นด้วยกัน และเขาก็หยิบถาดน้ำชาและเดินลงไปที่ห้องครัว เฮอร์ไมโอนี่บอกกับแฮร์รี่ว่าเรื่องที่สโนฟิเลียสพูดเนี่ยมันไร้สาระ พวกเขาเสียเวลาเปล่าๆ หลังจากที่พวกเขาทั้งสามคนถกเถียงกันเรื่องเครื่องรางยมทูต แฮร์รี่ก็เดินไปรอบๆห้องและมองขึ้นไปชั้นบน และแฮร์รี่ก็เห็นรูปของตัวเองแปะอยู่บนเพดานชั้นถัดไป แฮร์รี่ก็รีบขึ้นไปดูทันที ที่เพดานห้องนอนของลูน่า มีรูปของแฮร์รี่ รอน เฮอร์ไมโอนี่ จินนี่ และเนวิล และรอบๆภาพก็มีบางอย่างคล้ายกับโซ่สีทอง เชื่อมรูปทั้งห้ารูปเข้าหากัน เมื่อแฮร์รี่จ้องดูดีๆก็เห็นว่าโซ่ทองเหล่านั้นมันเป็นคำคำหนึ่งที่ลูน่าเขียนด้วยหมึกสีทองเป็นพันๆครั้ง ซ้ำแล้วซ้ำเล่า นั่นก็คือคำว่าเพื่อน แฮร์รี่รู้สึกรักลูน่ามาก เขามองไปรอบๆห้อง และสังเกตว่ามีบางอย่างผิดปกติ ตู้เสื้อผ้าเปิดอ้าไว้ แต่ไม่มีเสื้อผ้าข้างใน เตียงนอน พรม ก็มีฝุ่นจับเหมือนไม่มีใครอยู่ที่นี่มานานแล้ว ในตอนนั้นเซโนฟิเลียสก็เดินกลับขึ้นมา แฮร์รี่ก็ถามว่าลูน่าอยู่ที่ไหน เสื้อผ้าของเธอหายไปหมด ในตอนนั้นทั้งสามคนก็ชักไม้กายสิทธิ์ออกมา และชี้ไปที่เซโนฟิเลียส จู่ๆแท่นพิมพ์ก็ระเบิดเสียงดังปัง มีนิตยสารไหลออกมา เฮอร์ไมโอนี่หยิบมันขึ้นมาดูแล้วพบว่า ตรงปกของนิตยสาร The Quibbler มีรูปของแฮร์รี่และคำบรรยายว่า ผู้ไม่พึงปรารถนาหมายเลขหนึ่ง แฮร์รี่ถามเซโนฟิเลียสว่า คุณเปลี่ยนฝ่ายแล้วใช่ไหม และคุณส่งนกฮูกไปบอกกระทรวงเวทมนต์แล้วใช่ไหม เซโนฟิเลียสก็เลยสารภาพว่า พวกนั้นจับตัวลูน่าไป เพราะว่าเขาสนับสนุนแฮร์รี่ ตอนนี้เขาไม่รู้ว่าลูน่าอยู่ที่ไหน เขาต้องช่วยลูน่า พวกเธอห้ามไปไหนทั้งนั้น พวกนั้นกำลังจะมา หลังจากนั้นพวกเขาทั้งสามคนก็เห็นไม้กวาด บินผ่านหน้าต่างไป เซโนฟิเลียสเสกคาถาสะกดนิ่งใส่แฮร์รี่ แต่ว่าแฮร์รี่ก็หลบทัน คาถาพุ่งไปชนกับเขาของอีรัมเพน และมันก็ระเบิดอย่างรุนแรง แฮร์รี่ลอยตัวกลางอากาศ ก่อนที่จะกระแทกลงกับพื้น ซากปรักหักพังถล่มลงมาทับแฮร์รี่จนเกือบมิด ในตอนนั้นพวกเขาได้ยินเสียงของคนพูดจากด้านล่างว่า ฉันบอกแล้วไงทราเวอร์ส ว่าไอ้บ้านี่มันเพ้อฝันอีกแล้ว อาทิตย์ก่อนพวกเราก็บอกไปแล้วว่าจะไม่กลับมาที่นี่อีกถ้าไม่มีหลักฐาน และตามมาด้วยเสียงร้องของสโนฟิเลียสที่กรีดร้องด้วยความเจ็บปวด และเสียงคาถาดังปังติดต่อกันหลายครั้ง ชายคนนั้นพูดขึ้นมาอีกว่า อาทิตย์ก่อนแกจะแลกเครื่องประดับงี่เง่านั้นกับลูกสาวของแก แล้วแกเรียกเรามาที่นี่อีกเพื่อจะระเบิดเรา จะฆ่าเราทิ้ง คิดว่าทำแบบนี้แล้วจะได้ลูกสาวกลับมาใช่ไหม สโนฟิเลียสบอกพวกนั้นว่า พอตเตอร์อยู่ข้างบน เขาพูดจริงๆนะ และมีคนร่ายคาถาว่า โฮเมนัมริเวลิโอ เพื่อตรวจสอบว่ามีใครอยู่ในบ้านอีกไหม นั่นทำให้พวกเขารู้ว่ามีคนอื่นนอกเหนือจากพวกเขาอยู่ที่นี่ ชายคนนั้นก็พูดขึ้นมาอย่างตื่นเต้นว่ามีคนอยู่ข้างบนล่ะเซวิน และเซวินก็สั่งให้ซโนฟิเลียสไปเอาตัวแฮร์รี่ลงมา และเขาจะคืนลูกสาวให้ แต่ถ้านี่เป็นแผนลวง พวกเขาจะส่งชิ้นส่วนของลูน่ามาให้แทน หลังจากนั้นเซโนฟิเลียสก็วิ่งขึ้นบันไดมา แฮร์รี่ รอนและเฮอร์ไมโอนี่ต้องรีบออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด เฮอร์ไมโอนี่สั่งให้รอนคลุมผ้าคลุมล่องหน และจับบ่าเธอเอาไว้ และเธอก็สั่งให้แฮร์รี่กุมมือเธอไว้ให้แน่นๆ พอเซโนฟิเลียสโผล่มา เฮอร์ไมโอนี่ก็ใช้คาถาลบความทรงจำกับเซโนฟิเลียสทันที และเธอก็ชี้ไม้ลงไปที่พื้นและพูดว่าเดพริโม พื้นที่พวกเขายืนอยู่ระเบิดออกเป็นช่อง และพวกเขาก็หล่นลงไปข้างล่าง มีชายสองคนวิ่งหลบเศษอิฐเศษปูน และเฮอร์ไมโอนี่ก็หายตัวไปพร้อมกับแฮร์รี่และรอน